เรื่องโรงเรียนกับคุณครูและนักร้อง ประเด็นก็คือขอเปิดภาพคุณครูที่เขาไปทำอาชีพเสริมในการร้องเพลงในผับหน่อย
อืม
ครูเจนใช่ไหม
ใช่ฮะครูเจน
ซึ่งครูเองเนี่ยคือเมื่อวานที่มันดราม่ากันไปทั่วเลยเนี่ยก็คือครูเซ็นใบลาออกแล้วก็บอกว่าเนี่ยเหมือนกับการไปเป็นนักร้องผิดจรรยาบรรณครู
อืม รับจ็อบอืม
ซึ่งเนี่ยอันนี้ตอนที่ครูเจนอยู่ในผับใช่ป่ะ
ใช่ฮะก็คือร้องเพลง
คุณผู้ชมฮะมันก็เลยไม่ต้องมีคำถามว่าแล้วถ้าครูเจนผิดยังไงอ่ะอยู่ในผับเนี่ยนะฮะมันผิดตรงไหนเพราะครูก็ไม่ได้เอาเวลางานไปร้องเพลง
อ่า
ถึงแม้ว่าอ่ะถ้าดูจากภาพครูก็ต้องแต่งตัวเซ็กซี่เพราะว่าครูเองก็สวยเนี่ยนะฮะอันนี้พูดกันตามตรงล่าสุดนี่อันนี้คือครูเจนใช่ป่ะ
อ่า ใช่ฮะ ครูเจนก็คือร้องเพลงในผับแหละแล้วก็แต่งตัวแบบเนี้ยแล้วเขาก็มีคลิปหลายๆคลิปลงอยู่แล้ว
เออ มีอ่ะลองเปิดประมวลคลิปหน่อยสิไปอย่างเร็วเลยฮะประมวลคลิปครูเจนหน่อย ตะวันแดง
อ่า
นี่อ่ะคลิปอื่นๆฮะกับภาพอื่นๆของครูเจนซึ่งล่าสุดเนี่ย ประเด็นก็คือว่าคุณผู้ชมฮะ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นวันนี้โรงเรียน อันนี้คือครูเจนทำอะไรอ่ะ
คือครูเจนก็คือเขาก็อัดคลิปลง TikTok อะไรอย่างเงี้ยฮะทั่วไป
อ๋อไหนๆมีเสียงไหมเปิดเสียงขึ้นมาด้วยฮะ
ใจฉันจะขาดอยู่แล้วถ้ารู้ไหม ทำไมนะ
โอ้ยเสียงเพราะมากเลยอะ
ต้องมา เป็น
ล่าสุดวันนี้โรงเรียนต้องชี้แจงบ้างคุณผู้ชมฟังโรงเรียนชี้แจงบ้างนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นวันนี้ทางวิทยาลัยอาชีวศึกษาผดุงประชายะลาครับคุณผู้ชมฮะทางด้านของหัวหน้าฝ่ายประชาสัมพันธ์คุณซุนกิฟลีคุณวันเพ็ญเป็นผู้อำนวยการบริหารทรัพยากรคุณถาปณีครูประจำสาขาวิชาจัดการธุรกิจค้าปลีก นั่งแถลงข่าวฮะโดยเบื้องต้นทางผู้อำนวยการสมพรเนี่ยบอกว่าอย่างแรกเรื่องกรณีที่บีบให้ลาออกไม่เป็นความจริง และที่สำคัญคือวิทยาลัยมีหน้าที่ส่งเสริมความเป็นครูอยู่แล้ว โดยเบื้องต้นเนี่ยนะครับโรงเรียนเราไม่เคยมีการปิดกั้นเราอยู่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เราต้องละเอียดอ่อนบางเรื่องการประกอบอาชีพไม่มีปัญหากำลังจะบอกว่าอย่างที่บอกว่าเซ็นบีบลาออกเนี่ยไม่มี ผมย่อๆเลยแล้ววันนี้โรงเรียนสรุปประเด็นสำสำคัญยังไงในการแถลงข่าวอย่างแรกเลยคืออันที่หนึ่งไม่ได้บีบให้ลาออกไอ้
เขาบอกเขาไม่ได้บังคับเรื่องของการให้ลาออกอะไรทั้งนั้นมันเป็นการสมัครใจในการลาออกเองข้อที่สองฮะแล้วก็บอกว่าไอ้เรื่องที่มีการไปถามครูเจนเกี่ยวกับการร้องเพลงเพราะมีนักเรียนร้องเรียนว่าครูสาวท่านเนี้ยไปอยู่ในผับแล้วก็มีการดื่มเหล้า
อ๋อ
รวมถึงมีการโพสต์ภาพเกี่ยวกับการดื่มเหล้าข้อที่สามฮะโรงเรียนเนี้ยมีเด็กนับถือศาสนาอิสลามเป็นส่วนใหญ่การโพสต์ภาพเกี่ยวกับเหล้าลงโซเชียลมันเป็นเรื่องไม่เหมาะสมรวมไปถึงการแต่งกายขณะที่ไปรับงานเนี่ยบางครั้งมันดูเซ็กซี่แล้วก็วาบหวิวซึ่งเป็นเรื่องพึงระวังที่คนเป็นครูต้องคำนึงถึง
อ๋อเพราะฉะนั้นไม่ได้บีบนะครับและอันนี้อาจารย์ก็ยืนยันว่าก่อนหน้านี้ขอบคุณทางสื่อด้วยที่ให้โอกาสชี้แจงคือมันมีข่าวว่าโรงเรียนจะฟ้อง ฟ้องครูสุดท้ายไม่ได้ฟ้องนะฮะวันนี้อาจารย์ขอชี้แจงตามนี้และอาจารย์ยังบอกอีกเนี่ยนะครับว่าถ้าเราไม่ชี้แจงก็จะถูกกระแสสังคมเข้าใจผิดใช่ไหมเพราะฉะนั้นเอาจริงมันมีเรื่องร้องเรียนถ้าฟังตามนี้สองก็คือว่าการกินเหล้าแล้วไปโพสต์อ่ะเออแล้วคุณเป็นครูอ่ะมันก้ำกึ่งตรงนี้แหละฟังเสียงอาจารย์ชี้แจงบ้างฮะ
ยังฮะ
การบีบอาจจะเป็นความรู้สึกนะคะเพราะว่าในเรื่องติงเลยโดนติงในเรื่องของการออกสื่อว่าบางครั้งไม่จำเป็นจะต้องออกสื่อในทุกรูปแบบเช่นครูดื่มเหล้าแล้วชนแก้วมันก็เป็นสิ่งที่ ไม่ดีในในส่วนนี้แล้วก็ทางวิทยาลัยต้องระมัดระวังเรื่องนี้เนื่องจากเราอยู่ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นักศึกษาของเราเจ็ดร้อยคนนับถือศาสนาพุทธเพียงแปดสิบเอ็ด แปดสิบแปดคนเท่านั้นนอกนั้นเป็นอิสลามหมดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เราก็จะต้อง เอ่อในเรื่องของการแต่งกายก็ดีในเรื่องของการพูดก็ดีแต่ในกรณีที่เกิดการร้องเรียนเราก็ต้องตักเตือนว่าคือให้อยู่ในขอบเขตที่เหมาะสมนะคะส่วนเรื่องการบีบอาจจะเป็นความรู้สึกนะคะเพราะว่า
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าฟังจากอาจารย์ในสถาบันก็มีเหตุผลคืออย่างน้อยๆคนเป็นครูแล้วคุณไปโพสต์เรื่องการที่ว่าไปดื่มเหล้าดื่มเหล้าใช่ไหมแล้วตรงนี้เป็นศาสนาอิสลามมันละเอียดอ่อนกับความรู้สึกแต่ยืนยันว่าไม่ได้บีบล่าสุด ขอดูโพสต์ของครูเจนหน่อยได้ไหมปรากฏว่าพอวันนี้สถาบันชี้แจงปึ้ง คุณผู้ชมฮะครูเจนเธอไม่ยอมนะฮะอ่ะขึ้นโพสต์ก่อนนะฮะ เปิดโพสต์ครูเจนแบบเต็มจอให้ดูสักนิดหนึ่งโอ้โห
อืม
ครูเจนแคปหรือบันทึกภาพที่ผอ.
อ่า
แถลงข่าว
ใช่ฮะ
ครูเขียนว่าอะไรครูเจน
ครูเจนบอกเอาความจริงมาพูดค่ะอย่าเมคที่โอนตังคืนหนูแล้วเอาคนอื่นมาแทนเลยเนี่ยเรียกว่าไม่บีบใช่ไหมคะ เขาบอกดูจากรูปสิวันที่แปดลาออกวันที่แปดเรียกเตือนแล้วก็มันเป็นวันเดียวกันทั้งหมดเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเขาเลยบอกว่าใบลาออกก็โชว์เห็นเห็นอยู่แล้วเขียนให้เห็นเต็มๆเลยดังนั้นเขาบอกการที่ฉันออกปุ๊บอะคุณมีคนใหม่มาแทนเลยเนี่ยเอาความจริงมาพูดได้ไหมแบบนี้บีบหรือเปล่า
เอา อ๋อ แล้วหลังจากนั้นก็ยังบอกด้วยใช่ไหมว่าประมาณว่าอย่าพูดฝ่ายเดียวใช่ไหม
อ่าเขาบอกมันมีอีกโพสต์หนึ่งเขาบอกว่ากะจะไม่อะไรแล้วนะตอนนี้ฉันเนี่ยต้องสู้เพื่อปกป้องเรื่องของตัวฉันเองแล้ว
นี่ จริง นี่ครูก็คือจะขอสู้เพื่อศักดิ์ศรี
อืม
ล่าสุดไอซ์เห็นบอกไปคุยกับครูมาเหรอ
ใช่ฮะจริงๆ
ครูเจนว่ายังไงวันนี้แกจะฟ้องเหรอหรือว่าไง
ครู ครูเจนนะบอกว่าคือตอนนี้กำลังคิดอยู่แต่ว่าก็อยากจะฝากถึงคนที่กำลังวิพากษ์วิจารณ์มันมีหลายมุมหลายด้านแต่ว่าเขาก็ยืนยันความบริสุทธิ์ใจว่าเขาออกด้วยเหตุผลที่เขาถูกบีบออกอันนี้เขาพูดนะ
เออ
ครูเจนยืนยันว่าบีบออกใช้คำพูดว่ามันคือการบีบด้วยการกระทำเพราะวันที่แปดมิถุนาวันที่ฉันลาออกเนี่ยตัวของผอ.เรียกไปคุยวันนั้นน่ะฉันก็ยังทำงานอยู่เลยพอไปคุยเสร็จปุ๊บเขาก็มีการถามว่าเนี่ยไปร้องเพลงในผับมาเหรอมันผิดจรรยาบรรณความเป็นครูนะผอ.
อืม อันนี้หมายถึงว่าพอหมายถึงว่าโรงเรียนพูดคำนี้เลยว่าผิดจรรยาบรรณ
ผอ. พูด โรงเรียนพูดเขาว่า เขาบอกโรงเรียนพูดว่าผิดจรรยาบรรณความเป็นครู แล้วก็มีการถามย้ำต่ออีกนี่เล่าย่อๆเลยนะฮะถามย้ำต่อบอกว่าจะยอมลาออกไหมที่เคยถามก่อนหน้านี้ว่าถ้าทำงานไม่ครบสามปีคือครูเจนทำงานสองปีถ้าทำงานไม่ครบเงินประกันกับโรงเรียนจะไม่ได้คืนเขาบอกเนี่ยโรงเรียนเสนอให้เลย
อ้าว เออ
ให้เงินประกันคืนเลยลาออกไหม
อ๋อ
ครูเจนเลยตัดสินใจบอกแล้วแบบนี้เรียกว่าบีบไหมเขาก็เลยออกพอออกเสร็จปุ๊บต่อหน้าเลยนะ
เออ
มีการยกหูโทรศัพท์ไม่พูดว่าเป็นใครแล้วบอกมีครูท่านหนึ่งยกหูโทรศัพท์ถามพนักงานคนใหม่บอกเธอพร้อมมาทำงานได้ทันทีเลยไหม
ต่อหน้าเลยเหรอ
ต่อหน้าเลย
เอ้า
ครูเจนเลยบอกแบบนี้บีบหรือเปล่า
เออเฮ้ย
แล้วเรื่องอีกเรื่องหนึ่งฮะที่มันมีการแถลงบอกว่าเนี่ยสถาบันก็สนับสนุนเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการร้องเพลงครูเจนบอกว่าฉันไม่รู้หรอกสนับสนุนไม่สนับสนุนแต่ตัวฉันเองเนี่ยถ้าสนับสนุนคือเรื่องของการศึกษาแต่การออกไปร้องเพลงข้างนอกที่ผ่านมาเขาไม่เคยตำหนิไม่เคยติไม่เคยเรียกคุยดังนั้นจะเรียกสนับสนุนได้ยังไงเพราะผอ.ก็ไม่เคยรู้ว่าฉันไปรับงานข้างนอกอยู่เลยเพิ่งรู้วันที่แปดแล้วเรียกมาคุยวันนั้น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นดังนั้นก็เลยยืนยันบอกที่ผ่านมาก็ไม่เคยโพสต์เรื่องเกี่ยวกับภาพการดื่มเหล้าอาจจะมีพวกสถานบันเทิงก็คือที่ไปทำงานเขาโพสต์เองส่วนตัวของฉันไม่เคยโพสต์ครูเจนยังพูดต่อเรื่องชุดที่มีการสวมใส่ที่ตอนที่ไปร้องเพลงเนี่ย เขาบอกโอ้ตอนมาสอนก็แต่งตัวเรียบร้อยแต่พอออกไปทำงานอ่ะอยู่ในสถานบันเทิงไปทำอาชีพมันผิดหรือเปล่าถามว่าผิดกฎหมายอะไรไหมก็ไม่ได้ผิดอะไร
เออ เวลามาสอนก็ใส่ชุดลูกเสือ
เออ
ก็ใส่อ่าเอาประมาณนี้ไหนฟังเสียงครูเจนหน่อยฮะ
บอกว่าเออเนี่ยเราไปร้องเพลงกลางคืนมาเหรอ
อืม
เนี่ยมีคนส่งรูปมาให้ดู ซึ่งซึ่งรูปที่ลงก็คือที่เขาแคปมาที่เขาส่งให้อะมีคนเอาไปให้เขาอะเป็นรูปที่ใส่เสื้อคอเต่าสีดำเป็นรูปนี้เนี่ยเจนก็ลงลงประมาณว่า
อืม อ่า
เป็นรูปที่เป็นประเด็นผิดจรรยาบรรณนี่แหละเออเปลี่ยนเป็นโป๊ก็คือรูปนี้รูปนี้นะคะประเด็นที่แบบเนี่ยอาจจะเป็นเพราะเราไปรับงานร้องเพลงแล้วทำให้เรานอนไม่พอและทำให้เราแบบส่งผลให้เป็นไมเกรนอะไรแบบเนี้ยปวดหัวบ่อยหรือว่าแบบมีผลต่อสุขภาพร่างกายทำให้เราลาป่วยซึ่งเจนก็ย้อนกลับไปด้วยความติดนิสัยแบบเออเถียงเหมือนกันก็บอกว่า
อื ม
เออหนูลาป่วยได้ไงคะลาป่วยบ่อยได้ไงเนี่ยก่อนหน้านี้คนอื่นเขาลาป่วยเป็นเป็นสิบวันทั้งโควิดอะไรแบบเนี้ยคือหลายคนเป็นแต่เจนอะป่วยเจนก็มาทำงานค่ะที่ลาจริงๆคือวันนั้นในกรณีที่แพ้ยาซึ่งหมอให้หยุดสองวันในใบใบลาป่วยจริงๆคิดว่าเออมันมันคือวันวันหยุดนะมันเป็นวันหยุดราชการด้วยนะจริงๆอะ
อืม
แล้วกลายเป็นประเด็นเขาบอกว่าเนี่ย เป็นเพราะลาลาป่วยบ่อยออกไปรักษาตัวก่อนไหมอันนี้คือประเด็นแรกครั้งก่อนที่เขาเคยพูดแต่อันเนี้ยมันไม่ทำให้เราแบบว่าเออหมดความอดทนแต่เราแค่เอาใบลาออกมาตั้งบนโต๊ะเขียนชื่อไว้
อืม
เขียนชื่อไว้แต่ไม่ได้เขียนสาเหตุการลาออกเขียนแค่ชื่อกับ
อืม
วันวันที่อ่ะวันที่ที่เราเริ่มงานอะค่ะ
อืม
ตั้งไว้บนโต๊ะเฉยๆแล้วก็บอกเพื่อนกูจะไม่ไหวแล้วนะอะไรประมาณเนี้ยคือแบบแค่ลาขนาดลาป่วยก็ยังเป็นประเด็นเนี่ยเนี่ยเหมือนกับเขาบีบแบบเนี้ยนะไปรักษาตัวจะไปทำอะไรก็เรื่องของเธอเธอผิด
อืมอืม อืม
สุดท้ายเนี่ยสุดท้ายเอาสรุปนะฮะทีละประเด็นให้ดูเต็มจอเลยก่อนจะจบข่าวนี้ที่มันไม่ตรงกันระหว่างผอ.กับครูเจน
อ่ะ ทางฝั่งผอ.บอกว่า เรื่องการบีบให้ลาออกอันนี้ไม่จริงเป็นการลาออกด้วยความสมัครใจเองครูเจนก็ยืนยันว่ามันเป็นการบีบด้วยการกระทำเพราะแปดมิถุนามีการเรียกคุยแล้วก็ถามเรื่องการร้องเพลงบอกว่าผิดจรรยาบรรณความเป็นครูเสนอให้ลาออกพร้อมกับคืนเงินประกันข้อต่อมาฮะการร้องเพลงกลางคืนผอ.เขาบอกว่าโรงเรียนสนับสนุนไม่เคยปิดกั้นมีครูอีกหลายท่านเขาก็ทำแบบนี้ส่วนตัวของครูเจนบอกเขาเพิ่งมาทราบเรื่องหนูร้องเพลงวันนั้นเลยก็คือแปดมิถุนาเป็นวันเดียวกันกับที่ลาออกไม่เคยมีการพูดคุยเรื่องการสนับสนุนแล้วก็ไม่เคยพูดคุยกันเรื่องการร้องเพลงเลย ต่อมาฮะข้อต่อมาฝั่งผอ.ฝั่งโรงเรียนบอกว่าทำงานกลางคืนเนี่ยมีการลาบ่อยลาป่วยลากิจประสิทธิภาพในการทำงานมันลดลงฝั่งครูเจนบอกว่าหนูลาเพียง สองถึงสาม วันเองเพราะว่าแพ้ยาและไม่เกี่ยวกับการรับงานด้วยครูคนอื่นลามากกว่านี้ดันไม่มีปัญหาต่อมาฮะผอ.บอกว่าถูกร้องเรียนเรื่องการวางตัวไม่เหมาะสมเช่นการโพสต์ภาพดื่มเหล้าตัวครูเจนบอกหนูไม่เคยโพสต์ภาพเรื่องดื่มเหล้าอาจจะเป็นสถานบันเทิงที่เขาเอาไปลงเองซึ่งวิทยาลัยก็ไม่เคยเรียกตักเตือนมาก่อนจนกระทั่งมาถึงวันลาออก สุดท้ายฮะการร้องเรียนเกี่ยวกับความไม่เหมาะสมเรื่องการแต่งกายฝั่งโรงเรียนเขาชี้แจงว่าเขาเองได้รับเรื่องร้องเรียนมันล่อแหลมเกินไปแต่งกายเวลาไปทำงานฝั่งครูเจนเลยบอกหนูใส่ชุดแบบนั้นเวลาไปทำงานก็คือไปร้องเพลงและไม่เคยไปอ้างว่าเป็นครูที่ไหนไปร้องเพลงนอกเวลามันเป็นกาลเทศะ
เพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกโอ้อันนี้ภาพครูเจนเหรอเนี่ยขวามือ
ใช่ฮะ
นี่ฮะก็อ่ะเพราะฉะนั้นแต่เธอไม่ได้ใส่อย่างนี้ไปทำงานใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ได้ไปโรงเรียนแต่ใส่ไปอาจไปร้องเพลงอ่า
นี่ อ๋อเออจะใส่ไปร้องเพลงแต่ไม่ได้ใส่ไปโรงเรียนประมาณนี้แหละฮะอ่ะก็ว่ากันไปเออแต่เวลาเธออยู่ในโรงเรียนเธอก็แต่งเรียบร้อยนะแต่ทั้งหมดนี้ผอ.ก็มีเหตุผลของผอ.
นี่อย่างเงี้ยฮะ